กาลเวลาผ่านไปไวเหมือนสายลมพัด อาตมาเห็นญาติโยมหลายท่านเกษียณอายุแล้ว ใจยังไม่สงบ ยังหวงหน้าพะวงหลัง ราวกับว่าชีวิตเพิ่งเริ่มต้น ทั้งที่จริงแล้วคือช่วงเวลาแห่งการปล่อยวาง เคยได้ยินคำกล่าวของหลวงปู่ชาสุภัทโทไหม ปล่อยวางคือความสุขอย่างยิ่ง คำว่าปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งทุกสิ่ง แต่คือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ลองพิจารณาดูสิโยม ตอนที่เรายังทำงาน เราอาจจะยึดติดกับตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ เงินทอง แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ต้องปล่อยวางไปตามกาลเวลา เพราะทุกสิ่งล้วนอนิจจังไม่เที่ยงแท้ การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงของชีวิต ยอมรับว่ามีได้ก็มีเสีย มีขึ้นก็มีลง ดังคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน คือไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ลองหันมามองรอบตัว มองต้นไม้ใบหญ้า มองสายลมแสงแดด สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้า ไม่ต้องไปยึดติด เพียงแค่เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ใจก็จะสงบเย็น เมื่อใจสงบเย็นแล้ว ญาติโยมก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง และอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ขอให้ญาติโยมทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมเทอญ